คลิปนี้เป็นคลิปที่จะทำนายดวงชะตาบัตรประชาชนนะคะ ตัวสุดท้ายของคุณที่เป็นเลขคู่ เลขคู่คือ 02468 นะคะ ท่านใดที่มีเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายขวาสุดตัวที่ 13 เป็น 02468 ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เจาะลึกละเอียดชัดเจนนะคะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูพี่พรด้วยนะคะ คนที่มีบัตรประชาชนนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นเลขคู่ เป็นคนใจดีขี้สงสาร มักจะเสียรู้คนเพราะความใจอ่อน เพราะน้ำตา เป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่น บริการผู้อื่น เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเอง ข้อดีคือคุณเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายทำอะไรแล้วต้องทำได้ สัญญากับใครแล้วทำได้คำพูดเชื่อถือได้ ถึงแม้ว่าพูดไปแล้ว แต่สุดวิสัยทำไม่ได้ คุณพยายามสุดๆส่วนใหญ่นะ พูดแล้วไม่ทำคือลืม แต่ถ้าจำได้คุณพยายามเพราะคุณรักษาคำพูดตัวเอง ซื่อสัตย์จริงใจ เงินซื้อไม่ได้ บางคน จริงจังกับชีวิตมากจนเกินไป บางครั้งคุณใจเจ้ากี้เจ้าการกับคนใกล้ตัว เพราะความรักความห่วงใยเกินไปจนเกิดปัญหา รักเพื่อนรักฝูง รักพวกพ้อง รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง หลายครั้งเป็นแบบนี้ คุณมีเพื่อนมาก เพราะมีน้ำใจชีวิตของคุณนะคะ ไม่โดดเดี่ยวแน่นอน แต่ให้ลดความขี้น้อยใจ ความคิดมากลงตรงนี้จะดีมากๆนะคะใครได้คุณเป็นคู่ถือว่าโชคดีมาก คุณสามารถดูแลคู่ครองได้เป็นอย่างดี บางครั้งดูเหมือนพ่อเหมือนแม่เขาไปเลย อาจจะเขาไม่ชอบก็ได้ มีเสน่ห์ใครๆก็ชอบคุยกับคุณ คุณเป็นคนที่คุยสนุกตลกคุยแล้วให้คำปรึกษาได้ดี มีหลักชีวิตที่ดีมากๆ แต่ดวงชะตาให้คำปรึกษาคนอื่นดีมาก พอถึงคราวตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นคนจริงจังจริงใจ จึงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม มีคนเข้ามาหามาก ตรงนี้จะต้องระวังนะคะ ชีวิตคุณไม่ตกอับเพราะว่ารอดมาได้ในวินาทีสุดท้ายเสมอ เงินเข้ามาแต่เก็บไม่ได้นะคะ มักจะไหลออกเหมือนน้ำนะคะ ที่ผ่านมือ คุณเป็นคนที่ไม่ต้องกลัวชีวิตล่มจมลำบาก เพราะเป็นคนที่มีดวงอุปถัมภ์ คนรอบข้างให้การสนับสนุนดีมาก คุณเองตามใจผู้อื่นเกินไป จนบางครั้งผู้อื่นไม่เกรงใจคุณ ขาดความเกรงใจในตัวคุณ คุณจะต้องพบเจอสถานที่อะไรก็ตามที่มีคนเยอะๆมากๆ ชีวิตคุณไม่ต้องกลัวจะลำบากบั้นปลายชีวิตสบายแน่นอนนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นหรือโดนหลอกก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้จะต้องหูหนักๆเข้าไว้ อันนี้เป็นคำพยากรณ์คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขคู่นะคะ